วันนี้ไม่เข้าดิสเหรอคะ
บางคนไขว่คว้าก้าวสู่ตำแหน่งสูงเพื่อแสวงหาอำนาจ
ยังค่ะหู หู
แต่บางคนกลับเลือกที่จะถอนตัว ในยุทธภพนี้ คนต่อสู้กันเพื่อความเกลียดชัง ความโศกเศร้ามีอยู่ทุกหนแห่ง
มีความสตัน
แต่ก็มีคนห่วงใยเด็กที่ถูกลืม
เฮ้ยเขาทำเนื้อเรื่องดีนะเนี่ย โอ
ท่านนี้ป้กป้องเด็กๆพวกนี้ด้วยเงา
ด้วยเงา
ฝึกฝนพวกเขา เด็กๆต่างก็เรียกเขาว่าท่านชาญหยวน
ท่านชานหยวน
ที่พักพิงนี้มีชื่อว่าสำนักเงา
สำนักเงา
สว่างหรือมืด ดีหรือชั่ว ล้วนแต่ยากที่จะคาดเดา และเด็กๆที่เติบโตมา
อู้
ปัจจุบันต่างก็ซ่อนตัวไปทั่วทุกพักในยุทธภพ
อู้
ความลับที่ปกปิดไว้หลายปี พร้อมที่จะเปิดเผยอีกครั้ง
โอ้
แต่ไม่ว่าโลกจะลึกลับแค่ไหน มันก็ไม่สามารถปิดบังสำนักเงาได้ ครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น
อู้
หยุดนะ
หยุดนะ
ส่งเพลงกระบี่มา
ส่งเพลงกระบี่มานะ
ที่นี่ไม่มีของที่เจ้าต้องการ อย่ามาขวางทางข้า
โอ้โห
อื้อหือขาวกดกดกดดิ
ดังนั้นเจ้าตายไปเถอะอ่ะกด
ขวางแล้วไง
อู้
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
เจ้า รนหาที่ตาย
เจ้า รนหาที่ตาย นายต่างหากล่ะที่รนหาที่ตาย อือหือ
เฉียวนิดเดียว
อือหือดีนะที่เราแบน
ข้าจะสู้ตายกับเจ้า
ดีนะที่เราแบนไม่โดนเลย
เจ้า ไม่ใช่สำนักหัวซาน
อีกนิดเดียวนี่โดนหัวแล้ว
ไม่รู้จักประมาณตน
เออ
แอบออกมาจากสำนักคุ้มภัยฟู่เวยอย่างลับๆล่อๆ
ไม่ประมาณตน
โอ้
จะปลักปลำเจ้าได้อย่างไร
โอ้ กราฟิกอย่างสุด ต้องเดินใช่ไหมเดินเดิน เมื่อกี้ไม่ได้แต่งตัวเลยนะ แต่ช่างมันเถอะ เก็บศพเหรอนี่เก็บศพเหรอ
ฮะ เหมือนว่าจะไม่ใช่จริงๆด้วย
ฮะ
แต่ทำไมเห็นข้าแล้วถึงต้องหนีล่ะ
หรือว่าจะไม่ใช่จริงๆด้วย
หน้าตาไม่เหมือนคนดีเนี่ย
หรือว่าเรื่องที่ข้ามาเป็นไส้ศึกความแตกแล้ว
อยู่ๆก็เป็นไส้ศึกซะแล้วอ่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นคนดีอ่ะ ขอเอ่ยนามของข้าก่อนนะเผื่อใครจะไม่รู้จักข้า ข้ามีนามว่าเว่ยเส้าไม้
ก้าวต่อไปก็ตายทันที
<laughs> เว่ยเส้าไม้ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบงไม่ใช่ โอ้ ไหน หมดล็อกเป้าหมายอัจฉริยะ เสียงมันจะแบบ นิดนึง
แมงมุม
ฮะแมงมุมอ้าวเราต้องฟาดมันใช่ไหม โอ้ชิงชิงฉัวฉัวชิงชิงฉัวฉัว ชิงชิงฉัวฉัวชิงชิงฉัวฉัว ชิงฉัวชิงฉัวปล่อย skill
ใช้ skill ปล่ อย skill โอ้โห
โอ้
ไม่โดน
ไม่โด นใครเลย โอ้ อือหือฮึนานี้ มีใครยิงปืนมา หลบก่อน หลบอย่างสวยงามด้วยความขาขาว สวัสดีค่ะคุณตาต้าสวัสดีค่ะลุกไม่ขึ้น
ลุกไม่ขึ้น
โอ้
เจ้าเด็กน้อย
ชิงชิงชัวชัว
คืนชีวิตพี่น้องข้ามา
คืนชีวิตพี่น้องข้ามาคืนได้ยังไงมันตายไปแล้ว
ไม่รู้จักกัน ทำไมเจ้าถึงต้องหาเรื่องเราสองพี่น้องด้วย
อุ้ย จะรู้ไหมเล่า
สำนักเงาทำอะไรก็ต้องบอกให้เจ้ารู้ด้วยเหรอ
ในเมื่อเจ้าฟาดกระบี่มา ข้าก็ต้องฟาดกลับ ใช้หลบหลีก skill ฝ่ายของอูเทียน ชิงชิงชัวชัว
เป็นคนของสำนักเงาเหรอวางอำนาจบาดใหญ่เช่นนี้
ชิงชัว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 หลบ
วันนี้จะให้เจ้าชดใช้ชีวิตให้พี่น้องข้า
ชิงชัวชิงชัวหลบ
ลบลบลบเออสวยสวย
ชิงชัวชิงชัวชัวชับชุบชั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 บเออ ชัวชิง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 ชัวชับชับ ชิงชัวชิงชัวชิงชัวชับ โอ้ ตาย เออ
ไส้ศึกมาสืบความจะทำอะไรได้
โอ้ มีคนมาช่วย อ้าวเกินไป
ท่านพี่หลิวหลี
โอ้ท่านพี่หลิวหลี
เจ้า
เจ้าก่อเรื่องอยู่ที่นี่จริงๆ
เอ๊ะเป่าก่อนเรื่องนะ
ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วอยู่ข้างนอกอย่าเปิดเผยฐานะที่แท้จริงของตนเอง
เขาเปล่า เขาเปล่า
กลัวอะไรถึงอย่างไรพวกเขาก็ถูกกำจัดอยู่แล้ว
ใช่กลัวอะไรเดี๋ยวพวกมันก็ตายหมดแล้ว
หุบปาก จงแฝงตัวใช้การต่อสู้และสติปัญญา และห้ามเจ้าฆ่าผู้บริสุทธิ์เด็ดขาด
เดี๋ยวนี้หาว่าเขาไม่ได้ใช้สมองเหรอ นานี้
พวกเขาสองคนออกมาจากสำนักคุ้มภัยฟู่เวยอย่างลับๆล่อๆต้องมีปัญหาแน่นอนเจ้ารอข้าก็ไปค้นดูก่อนพวกเขาสองคนออกมาจากสำนักคุ้มภัยฟู่เวยอย่างลับๆล่อๆต้องมีปัญหาแน่นอนเจ้ารอข้าก็ไปค้นดูก่อน
ใช่ ใช่เขาทำตัวแปลกๆเออ ใช่ ใช่
ไรอย่างอาย
เอ้ายังไม่ตายเหรอ
ไรสัจจะ
เฮ้ ยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
เอ้าเจ้ายังไม่ตายหรือนี่ ฆ่าแม่ง
เอ๊ะ ไม่มีเพลงกระบี่จริงๆ
อ้าว แย่แล้ว
เหมือนว่าจะไม่มี
โอ้ข้าผิดตัวแหละท่านพี่ ท่านพี่หลิวเหลียนน้องข้าผิดตัว เขาชื่อหลิวเหลียนใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> เออกลัวอะไรเตะซ้ำเลยเตะไม่ได้
ภารกิจของเจ้าคือตามสืบหาเพลงกระบี่ปราบมาร
หลิวหลีไม่ใช่หลิวเหลียนหลิวเหลียนมันนั่นมันทุเรียน
จู่โจมส่งเดช ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ใครเรียกพวกเขาสองคน ข้าจะไปกำจัดเจ้าหมอนี่ทิ้งซะ
ได้เดี๋ยวไม่ไปฆ่าทิ้ง
หยุดนะ
อ้าว
จำไว้
ห้ามทำไมอ่ะ
พวกเราไม่ใช่คนเถื่อน
ไม่ใช่คนเถื่อน แต่เราเป็นจอมยุทธนะ ถ้าเกิดว่า เขารู้ความลับ เราก็ต้องฆ่าไหม
เจ้าออกไป ข้าจะจัดการเอง
โอเค
อย่าให้คนในสำนักเจ้าสงสัย
ได้จ้า
แล้วเจ้าจงระวัง อย่าให้ล้มเหลวเด็ดขาด
รับทราบท่านพี่เหลียวเหลียน เรียกว่าน้องอิง <laughs> เตะซ้ำเลย ความรักก็เหมือนผีรู้ว่ามีแต่ไม่เจออันนา
ระวังให้ดี ปลอดภัยไว้ก่อน
จ้า ชิง ฟิว อือหือกกนโป <laughs> คือชื่อ โอ้โหซาว โอ้โหซาว สีขาว โอ้ น้องอินซี โอ้จอมยุทธอินซี โอ้ จดหมายลับกับสำนัก ศิษย์พี่ที่คุยกัน
ศิษย์น้องจะวิ่งหายไปไหนอีกแล้ว
อู้รอ
เจ้ารู้ไหมว่าข้าหาเจ้านานแค่ไหน
โอ้ศิษย์พี่ท่านช่างหล่อเหลาเอาการเหลือเกิน ใช่ค่ะเกมอย่างสวย ไม่ได้วิ่งหายไปไหน
พดุงคุณธรรมเป็นจอมยุทธผู้กล้า
ออกไปพดุงคุณธรรมมาเจ้าค่ะ ศิษย์พี่
ล้อเล่นอีกแล้ว พวกเราลงเขาครั้งนี้เพื่อสืบหาเบาะแสของเพลงกระบี่ปราบมาร เจ้านี่มัน พอลงเขาก็วิ่งไปทั่ว
แชทมันบัง
ถ้ารู้ว่าเจ้าชอบเอาแต่เที่ยวแบบนี้ ก็ไม่พาเจ้าออกมาแล้ว
เอ๊ะ เราต้องเอาวันไหนดีอะใช้ประโยชน์ยอมรับผิดเอาอกเอาใจ
ใช้ประโยชน์ด้วย
ใช้ประโยชน์สิ รอขนาดนี้เราต้องเอามาใช้ประโยชน์ ปิ้ง
ศิษย์พี่ ท่านอยากได้ผู้กระบี่อันใหม่ไม่ใช่เหรอ
อยากได้เพื่อนใหม่ไม่ใช่เหรอ
พอกลับไปแล้วข้าจะส่งมาให้ศิษย์พี่ทันที อย่าโกรธเลยนะ
อย่าโกรธเขาเลยนะ เดี๋ยวเขาซื้อของให้
เจ้ายังจำเรื่องนี้ได้เหรอ
ใช่จำได้
ไม่เสียทีที่ข้าเป็นห่วงเจ้า
อันแน่นอน
เจ้ามาพอดีเลย เพิ่งได้รับสารลับจากอาจารย์ ดูว่าอาจารย์มีคำสั่งอะไร
โอ้โหรักศิษย์น้องขึ้นมาทันที
ได้เลยได้เลยโอ้สิพี่นี่น่ารักจุงเบย ไหนไหนไหนเปิดจดหมายลับของท่านอาจารย์หน่อย
<laughs>
โอ้ท่านอาจารย์ อาจารย์บอกว่าเจ้าศิษย์การออกมาข้างนอกในครั้งนี้ทำให้เสียเวลาไม่น้อย หวังว่าพวกเจ้าจะไม่ลืมบำเพ็ญพานในทุกๆวัน นอกจากนี้อาจารย์ได้ยินว่าระยะนี้นอกจากสำนักหัวซานห้าขุนเขากระบี่ยังมีสำนักอื่นปรากฏตัวในฝูโจวน้ำลายไหล อาจารย์หวั่นว่าพวกเขาจะมาตามหาเพลงกระบี่ปราบมาร เจ้าจะต้องเคลื่อนไหวอย่างเป็นความลับจำเอาไว้ให้ดี ได้เลยท่านอาจารย์
เดี๋ยว อาจารย์ทิ้งไว้
อาจารย์ชื่อทิ้งไว้
อาจารย์ชื่อทิ้งไว้
โอ้ ท่านอาจารย์ทิ้งไว้
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้ อ๋อชื่อเต็มๆคือท่านอาจารย์ทิ้งไว้ตรงกลางทาง เมื่อตัว อ่านปกติก็ได้อ๋อโอเคโอเคโอเค มาดึกเกิน good night ค่ะฝันดีค่ะคุณเต้น อ่านปกติก็ได้แล้ว เฮ้ย ท่านอาจารย์ชื่อทิ้งไว้แหละ ไหนไหนไหน
แย่แล้ว อาจารย์บอกว่าสำนักต่างๆในยุทธจักรก็มาหาเบาะแสเพลงกระบี่ปราบมารที่เมืองฝูโจว
อุ๊บ
ศิษย์พี่ พวกเราควรทำอย่างไรดี
ศิษย์พี่เราควรทำไงดี
ไม่ต้องตื่นตระหนก เมื่อครู่ที่ตามหาเจ้า ข้าได้สืบดูสถานการณ์ในเมืองฝูโจวแล้ว พวกเรายังคงได้เปรียบอยู่
เยี่ยมเยี่ยม สถานการณ์เรายังได้เปรียบอยู่ ผมโหลดมาแล้ว โอ้ เยี่ยมเยี่ยมค่ะคุณวโนไมค์ก็นั่งอ่านอะไรไปอย่างเงี้ยแหละ ไมค์รู้สึกว่ามันภาคดีอ่ะ ทีมภาคน่าจะเป็นพันธมิตรแหละ
เสียงคุ้นมาก
จริงเหรอ ข้าวิทยายุทธต่ำต้อย เกรงว่าคราวนี้ข้าจะต้องตายอยู่ที่นี่
ใช่ น้องอ่อนดอยมากๆเลย
ไม่ต้องกลัว อาจารย์ให้ข้าถ่ายทอดกระบวนท่าใหม่ให้กับเจ้า หากใช้ได้อย่างชำนาญจะสามารถเอาชนะศัตรูได้
ท่าใหม่เหรอคะท่านพี่
เฮ้ยเฮ้ยสอนอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ท่านพี่ ท่านพี่จะสอนท่าใหม่ให้น้องอย่างนั้นเหรอ
โอ้ โห
ท่านพี่
เป็นท่าที่น้องใช้แล้วสามารถชนะศัตรูทุกผู้ได้นะ เอาเอ็นลงซินะ
คนคิดจังไรน่ะมีแค่คุณแล้ว ภาพขนาดนี้4 กิกก็ปกติ โอ้4 กิกเลยเหรอคะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ข้าจะแสดงให้เจ้าดูอีกครั้ง เรียนรู้ไปแล้วต้องหมั่นฝึกฝนต่อ
ได้เลยท่านพี่ เยี่ยมไปเลยล่ะ
ศิษย์น้องดูให้ดีล่ะ
ท่าหมุนตัวแล้วก็กระทืบ
จำได้หรือยัง
ไม่ใช่ท่าหมาคุณพิซซ่า <laughs> จีรักคนจังไร ทำให้เพื่อนกลายเป็นแบบนั้นไปแล้ว อ๋อใช้ท่าหมัดหมา อ๋อหมัดหมา เหมือนหมัดเมาใช่ไหมคะ อะไรเนี่ย จำได้หรือยัง เมื่อกี้มันเร็วมากเลยค่ะท่านพี่น้องขออีกทีจะได้ไหม
ท่านพี่เร็วไป
ท่านพี่เร็วเกินไปอ่ะน้องขออีกสักรอบได้ไหม
เพลงกระบี่ของศิษย์พี่ร้ายกาจจริงๆ แต่ข้าไม่มีพรสวรรค์ จดจำในเวลาเพียงแค่นี้เกรงว่าที่จริงศิษย์พี่ยังทำได้ไม่ดีเท่าข้าเลย
อ๋อ เพลงกระบี่ของศิษย์พี่ร้ายกาจจริงๆอันนี้คือพูดออกไปส่วนแบบวงเล็บอยู่ข้างในก็คือคิดในใจที่จริงแล้วศิษย์พี่ยังไม่ช่ำชองเชี่ยวชาญโชคโชนเท่าข้าเลย <laughs> คุณเต้นบอกว่าดีนะยังไม่ได้ออกไปดีตรงไหนเนี่ย หรือจะเอาท่า เฮลิ คอปเตอร์ก็ได้นะเฮลิคอปเตอร์คืออะไรเหรอคะ ไม่ต้องเปิด Google แล้วอะศัพท์เฉพาะเยอะ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะชี้แนะให้เจ้าสองสามกระบวนท่าเจ้าฝึกฝนให้ดี
สองสามกระบวนท่าเองเหรอ
อืม
จิตใจสกปรกอ่ะดูสายตาเขาดิศิษย์พี่โคตรหล่อเลย
ศิษย์พี่มันติดใจ เอากระบี่ของพี่อีกไหมน้อง
เอ่มสองสามกระบวนท่าก็สองสามกระบวนท่าเจ้าค่ะ
มามาจัดมาศิษย์พี่มา
ศิษย์พี่ค่ะน้องน้องจะแหกตาดู ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอู้อะไรอ่ะน้องดูไม่ทัน อ้าวอ้าวดูไม่ทันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ได้ได้ได้ท่านี้ใช่ไหมน้องเชี่ยวชาญโชคโชนกว่าท่านพี่อีก
สามารถโจมตีถูกกระบี่ในมือของข้าได้ดูท่าทางเจ้าจะจับจุดได้แล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้ท่านพี่โดนน้องฟันตายไม่ใช่เหรอ ศิษย์พี่เมื่อกี้ศิษย์พี่โดนน้องฟันตายไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ก็ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนยังไงล่ะสองสามท่าเลยเหรอ
โจมตีโดนกระบี่เลยเหรอ โอ้กระบี่ของศิษย์พี่นี่ช่างแข็งจริงๆนะครับ
เดี๋ยว กระบี่มันก็ต้องแข็งสิเฮ้ย
โอ้โห
ท่านพี่โปรเมื่อกี้คือตีท่านพี่ตายไปแต่ท่านพี่บอกว่าโอ้โหเจ้าโจมตีโดนกระบี่ของข้าอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยนานี้ท่านพี่ท่านจะทำตัวเกินไปแล้ว
<laughs> เป็นเพราะศิษย์พี่สั่งสอนได้ดี ข้าออมมือให้ตั้งหาก
เออจริงๆนะโชคโชนกว่านี้อีก โอ้ พวกเราคนเมืองพุทธ จิตใจพองใส
ใช่แล้วก่อนออกเดินทางอาจารย์ได้ให้ของป้องกันตัวชิ้นหนึ่งไว้กับเจ้าข้าลืมมอบให้เจ้าตอนที่ลงเขาเจ้าไปเอามาสิ
เอ๊ะ ให้ของมาด้วยเหรอ โอเคโอเคไปที่ไหนอ่ะ
หากศิษย์พี่รู้ว่าข้าฝึกกระบวนท่านี้สำเร็จตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าจะคิดอย่างไร
เส้นทางภูเขาฝูโจวนี่มันเดินลำบากจริงๆ
โอ้ สวม
ศิษย์พี่ฟังสิ
ใส่กระบี่
คนที่ผ่านไปเมื่อครู่มีสำเนียงแปลกมาก
โอ้ สำเนียงแปลกๆ เออใช่เขาดูเสียงหลงแปลก
สงสัยเป็นคนใต้นี่
ๆไม่ใช่เสียงเขาหลงหลงมากเลย
สำเนียงกับการแต่งตัวนี้เหมือนว่าเป็นคนของสำนักเมืองชิงแต่เสฉวนอยู่ห่างจากฝูเจี้ยนไกลมากพวกเขามาปรากฏตัวที่นี่ได้อย่างไร หรือว่า
เป็นสำนักที่ชื่อเมืองชิงหรือเป็นแบบ มาจากเมืองชิงหรือมาจากสำนักชิง
ตกลงเป็นเมืองชิงหรือว่าเป็นสำนักชิงหรือเป็นสำนักจากเมืองชิงหรือเป็นเมืองชิง รุ่นพี่มีใจให้เราหรือเปล่าอันหนา เล่นไปเล่นมากลายเป็น
ถ้าศิษย์พี่อยากรู้ข้าจะไปลองคุยกับพวกเขาดู
ได้เดี๋ยวน้องจะไปคุยเอง
ก็ได้ระวังตัวไว้ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้กำลังเด็ดขาด
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สายบวกอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ ไว้เศร้าไม่เป็นสายบวกอยู่แล้วให้ใช้กำลังเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้สวัสดีค่ะคุณปลื้มอ่านว่าปลื้มใช่ไหม มาใหม่ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แถนะ Channel นะคะสวัสดีค่ะไม้ชื่อไม้ค่ะตอนนี้ชื่อไว้เศร้าไม้
เสียงเบาๆหน่อยมีคนมาแล้ว
เอ๊ะ
เจ้าหนูน้อย
เขากระซิบอะไรกัน
ระวังข้าควักลูกตาเจ้าออกมาเล่นนะ
เอ้ยอยู่ๆจะมาควักลูกตาเหรอ
ลูกตาเลยเหรอ
อ๋อเราต้องถามอย่างเคร่งขรึมแล้วหรือว่าเราจะมันยาสาไทยเป็นอ่อนน้อมดี
แต่น้อง
แซงนอบน้อมแล้วกันเพราะยังไงเราก็เป็นคนตอแหลม โอเค
ไม่ทราบว่าผู้กล้าทั้งหลายมาจากสำนักเมืองชิงใช่หรือไม่แต่เสฉวนอยู่ห่างจากฝูเจี้ยนไกลมากไม่ทราบว่าทุกท่านมาที่นี่มีเรื่องอะไร
มีเรื่องอะไรเหรอ
เจ้าหนูตัวนิดเดียวมากเรื่องจริงๆรีบไปซะ แต่ถ้าไม่อยากอยู่แล้วข้าก็ไม่ถือสาจะส่งลงนรกซะ
เดี๋ยวหนูไม่เล็กนะครับ หนูไม่เล็กแล้วนะหนูไม่ได้เล็กเลยนะ
ข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้ เจ้าพวกนี้ทำตัวลับๆล่อๆข้าจะดูว่าพวกเขาคิดจะทำอะไร
ใช่เดี๋ยวจะตามดูต่อไปสวัสดีค่ะคุณตองไทย ก็สำนักชิงที่อยู่ในเมืองชิงที่ตั้งอยู่แถวๆเมืองชิงตู่ที่ใกล้ๆเมืองชิงอีกที จัดไปค่ะ ท่านจอมยุทธตองไทย ไม่จะคอยสังเกตอย่างดี
เจ้าว่าครั้งนี้พวกเราจะทำสำเร็จแน่นอนอยู่แล้วพวกเราทุ่มสุดกำลังยังมีข่าววงในด้วย ไม่ต้องพูดมากไปเถอะ
มีข่าววงในด้วยเหรอ เอ๊ะ พลังเพิ่มขึ้นเหรอ รับทั้งหมด อ๋อ เขาให้อะไรมาไม่รู้อ่ะ กดใช้ อู้ ได้ชุดใหม่มาจากการลงทะเบียนล่วงหน้ามา
โอ้โหเมื่อกี้เห็น
อู้ ได้ชุดใหม่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไหนขยับอีกทีดิขยับอีกทีดิ
ขยับยังไงอะ
แกว่งดาบหน่อย
ขยับยังไงอะ โอ้ได้ชุดใหม่แล้วอะ
ขอมุมนี้หน่อยมุมนี้หน่อย
มุมไหนมุมไหน บอกเลยว่าผมไม่เล็กนะครับ โอเคเปลี่ยนชุดแล้ว อู้ นี่เล่นกับคนอื่นได้ด้วยเหรอ
แม่สาวหัวล้านวิ่งผ่านไป จิตใจช่าง
คุณ
เปรี้ยวนัก
ท่านฉิวหลู่ฉี ท่านฉิวหลู่ฉี ซูมได้ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ท่านแม่นางฉิวหลู่ฉี แม่นางแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย อู้ โอ้
ใครนะ
หลบกระสุนปืนใหญ่หลบได้หลบลูกแอปเปิลหลบไม่ได้
ชิงยังปล่อยให้หลุดไปได้
ใช่จัง เอ๊ะ สาวน้อยลึกลับ อยู่ๆมาคว้างใส่หัวเลยอ่ะสมคำล่ำลือไม่เล็กจริงอ่ะไม่เห็นหลักฐานนั่นไง แล้วเราต้องไปไหนต่อ ตามมันไป
หมาป่ามาแล้วรีบหนีแล้ว
เอาเฮ้ยหมาป่ามา หนียังไงล่ะหนียังไงล่ะที่รักเขาเปิด
ที่นี่มีหมาป่าได้อย่างไร
ที่นี่มีหมาป่าได้อย่างไร
เนื้อ เจ้าหนูบ้านนี่ตั้งใจล่อหมาป่ามา
เนื้อ เกมนี้ครบเลยฮะขาดแค่โชตะแล้วล่ะ ก็มีโชตะเป็นหลวงพี่น้อยไง เอ้า ลูกลิง
ท่านพี่หลิวหลี
อ้าวท่านพี่หลิวเหลียนมาอีกแล้ว
เรื่องราวมันมาอยู่ต่อหน้าพี่แล้วเหรอ
ปล่อยค่ะ
อ้าว
ท่านฉันเวียน
น้องท่านพี่หลิวเหลียนเหรอ
ยังจะแยแสเพลงกระบี่ปราบมารเหรอ
ไม่เกี่ยวกับเจ้า
ชะ น่าเบื่อ ไม่เล่นแล้วไปพบกันใหม่แล้วกัน
เอ๊ะ โลลี่ลึกลับ
ท่านพี่หลิวหลีเจ้าปล่อยนางไปทำไม
ใช่ท่านปล่อยนางไปทำไมอ่ะ ถ้ามันขว้างแอปเปิลใส่หัวน้องอ่ะ
เรื่องที่ให้เจ้าทำกลับไม่ทำให้ดี แต่ชอบยุ่งไม่เข้าเรื่อง
เอ้า ก็เป็นคำสั่งของศิษย์พี่คนนึงอ่ะ แล้วเมื่อกี้เดินอยู่ดีๆสืบอยู่ดีๆก็โดนปาหัว
แต่ศิษย์สำนักเมืองชิงเหมือนจะเป็นจุดสำคัญ
ใช่
ถ้าไม่ใช่นางมาก่อกวน
ใช่ ใช่
นี่ไม่มีอะไรเป็นจุดสำคัญ จงมุ่งมั่นแต่ภารกิจที่ได้รับ
ก็โดนกวนตะกี้อ่ะ อย่าดุได้เปล่าเขาเปล่าทำอะไรผิดนะ
แต่ว่า
เฮ้ย ไม่อยู่เค็มเลยท่านพี่
ดูหน้าดูหน้า
ทำหน้าบึ้งบ้าง ไม่อยู่เค็มเลยท่านพี่ งอนด้วย
ไม่มีแต่ ข้าไม่อยากพูดรอบที่สอง กลับสำนักเงาไปเถอะ มีเรื่องต้องให้เจ้ากลับไปทำสำคัญต่อเจ้ามาก
ไม่กลับ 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 กำหมัดแนว <laughs> กลับก็ได้ ไปยังสำนักเงา ฟิว